วันนี้พวกเราจะมาไลฟ์
ละลายเหรอ่ะ
ลายเหรอทำลายเล่นลายเล่นลาย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริริ Channel วันนี้พวกเราจะมาทำศิลปะใช้สีอะคริลิกค่ะ
ริริแชนแนล ไอ้คือผลงานที่ของพี่ลีทำที่โรงเรียนครับ เอ้ยรู้อยากระบายสีแบบนี้มั่ง
พี่ลี่รู้วิธีทำค่ะ
แล้วอุปกรณ์ที่เราต้องใช้มีอะไรบ้างคะ
กรอบผ้าใบ แคนวาสค่ะ จานสีค่ะ ก็พู่กันค่ะ
แล้วก็สี
สีอะคริลิกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองทำศิลปะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาเป็นแนวนี้เลยไหม หรือว่าให้ทำแตกต่างจากนี้หน่อยดีกว่า
แตกต่างจริง
แตกต่างจากนี้ก็ได้ค่ะ Let's do this
Let's do this.
ไหนคะพี่ลิจะระบายรูปไหนคะ
ตัวนี้ค่ะ
ไหนดูซิ อ๋อ โอเค พี่ลิจะทำรูปนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ดูซิว่าจะเหมือนตัวอย่างไหมคะ
โอเค
ส่วนเราจะทำรูปนี้นะคะ
โอ้โห รูปพระจันทร์ใช่เปล่า งั้นเด็กๆลงมือกันเลย
เย้ครับ
พี่ลิคะ และอย่างรูปของน้องอย่างนี้นี่ต้องทำยังไงก่อนคะ
ต้องระบาย background ก่อนค่ะ
อ้าว ของโอลิว background สีอะไรครับ
สีเทา
เทาก็คือใช้สีอะไรผสมเป็นสีเทา
ดำ
กับ
กับขาว
เจ งั้นพี่ลิก็เริ่มทำของพี่ลิเลยนะ แล้วเดี๋ยวแม่ช่วยน้องเอง
ที่จริงเลยไม่รู้นะ
เอาเหรอ
ไอ้เดา
หรือเอาสีชมพูทับก่อนแล้วค่อยเอาสีม่วงมาทับ
อ๋อ โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะเริ่มทำพระจันทร์แล้วครับ
มีตัวช่วยใช่เปล่า ใช้อะไรเป็นทำให้มันกลมๆ โอเคครับ เอาต้องใช้สีอะไรอะพระจันทร์ของโอริวอะ
สี
สีส้มๆเหลืองๆใช่เปล่า
ส้มๆแล้วก็เหลืองเหลือง
เดี๋ยวแต้มสีขอบๆไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดกันอีกรอบ ของพี่ลีสีสวยจังเลยลูก
เดี๋ยวหนูจะเติมสีม่วงๆตรง background ค่ะ
อ้าว พระจันทร์เรายังไม่กลมใช่เปล่า
ใช่
งั้นเดี๋ยวเรา
พวก
ทำ
ต้องอันนี้แล้วก็พวกเรา
เป็นตัวช่วยแล้วก็เอาพู่กันสีดำ
คือกันสีดำแล้วก็มาระบายตรงนี้
โอเคค่ะ ของพี่ลีถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ไม่รู้เลยยังไม่เสร็จเลยขั้นตอนนี้
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
ใจเย็น โอเค ว้าว
ต่อไปจะทำดาวค่ะ
ของมันแห้งหรือยังอ่ะ
เริ่มวาดต้นไม้แล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
โอ้โห
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ช่วงนี้เด็กก็ปิดเทอมด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยหากิจกรรมอะไรมาทำกันวันนี้แม่ไปเจอไอเดียใน Pinterest เห็นเขา วาดรูประบายสีลงบนผ้าใบแคนวาสก็เลยลองให้เด็กๆมาทำกันดู ดูผลงานของพี่ลิใกล้ๆหน่อย แล้วของอลิวล่ะคะ โอ้ถอยหลังไปหน่อยมองไม่เห็น <laughs> โอเคถอยโอเคค่ะ เป็นยังไงสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกครับ
ช่วยให้เราห่างจากมือถือได้ด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่
ค่ะ
อ้าว งั้นเดี๋ยวเราลาผู้ชมกันหน่อยดีกว่า
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ติดตามหนูค่ะบ๊ายบาย
ตามต่อไปนะคะบ๊ายบาย